โอไฮโยมินาซัง ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมช่อง Furuma นะครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่ในเกม slamdunk กันนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยอยู่ในเกม การแข่งขันนะครับ Pro League ซีซั่น2นะครับ คู่ระหว่างลาซี่เกมมิ่งเจอโฮเอ็มเกมมิ่งนะครับผม บอกเลยว่าโคตรเดือดนะครับผมนะเกมแรกแล้วก็เกม2นะครับผม แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับผม ไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยที่ยังไม่ดูเนี่ยมาดูกันนะครับผมบอกเลยว่าเดือดจริงๆ เพื่อนๆสามารถนำไปเล่นได้นะครับผม ก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นะแค่คุณกดเนี่ยผมก็เป็นผู้สนับสนุนผมเป็นที่เรียบร้อยนะ ไปดูเลยดีกว่า
กี่ฮะ
แบนมิจจี้นี่คือรู้แผนเหรอครับ คิดว่ารู้แผนไหม
ผมว่าน่าจะไม่อยากเจอ
อ
ปิดืยาก
ม
แล้วจัดไพ่ตายมาเลยฮะเอาละฮะ เป็นเกมบุกใส่กันทั้งสองทีมครับตัวท้ายได้เป็นฮาเซนั่นฮะ
โอ้โหแต่ว่าลาซีเกมมิ่งครับ ได้2ผู้นำลินเวดไปอยู่ในมือก่อนครับในเกมแรกครับเป็นคิโอตะแล้วก็มิยางิครับแล้วก็มี ซากุครับ เป็นตัว rebound ครับ คุณดูถูกพลังลินเวดวินเลดคิ โอตะครับเรียวตะเหรอ
Win rate 100% ผมดูถูกเขา
เอาละครับโอ้โหเรียบร้อยครับแล้วเป็นลาซีเกมมิ่งครับที่ได้บอลแรกไปก่อนเรียวตะเคาะแล้วคิโอตะโดนบล็อก
เอาเป็นไงล่ะครับ
เอา
แม่ เจอตบไปได้ครับหนึ่งจังหวะฮะ ไม่ปล่อยพลาดครับโดยคูแหลกครับ แบม2แต้มแรกจากโฮเรมเกมมิ่งครับ นับถอยหลังเลยครับ
เอาละครับแล้วคิโอตะ
โดนตบได้จากคูแหละครับระยะนี้โอ้เก็บบอลไม่ถึง
โอ้โห
intercept เก็บบอลได้ส่งบอลขึ้นมาโอ alley-oop หรือเปล่า hook shot สวบ
โอ้โห
4แต้มนับถอยหลังไปเลยฮะโอ้โห
โอ้โหโฮเดมครับเปิดตัวร้อนแรงจัดเก็บ4คะแนนไปก่อน
เอาละฮะ โดนตบจากข้างๆไม่มีโอกาสให้แก้ตัวครับสำหรับละสี่เกมมิ่งฮะ
โอ้โห แล้วเหลือ4วินาทีตอนนี้แล้วต้องยิงแล้ว
ลงด้วยครับเอาแล้วฮะ
ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหผมชอบท่าส่งมากเลยนะ ไม่ลงแต่เก็บได้โดยเจ เอาแล้วฮะ
อิคาคุมาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหโดนบล็อกครับอ้าว มาดูครับละสิตีเสมอเรียบร้อยแล้วโอ้โห
เฮ้ย เอาแล้วครับ4เท่าฮะ
อ้าว
ละสี่เกมมิ่งตามมาติดๆฮะ ไฟล้นก้นแล้วครับ
มันก็จะตึงๆอยู่นะ เอาละครับจังหวะนี้ครับมาที่อิคาคุไถเข้าไป
hook shot ลูกนี้ไม่ลง rebound ได้โดยมิสเตอร์เจเกมเมอร์โดนตบ
แล้วโอ้โหโดนบล็อกอีกอ้าว
เดี๋ยวนะเปลี่ยนมือแล้วฮะ เปลี่ยนมือแล้วฮะ
ละสิอาจจะอยากขอขึ้นนำบ้างหรือเปล่าโอ้โหแล้วโดดไปแล้วด้วย อุ้ย
intercept เก็บบอลได้โดยเจ
เรียบร้อย
เอาฮะ
เฮ้ยโอ้โหดันไม่เข้าเลยลูกนี้
โอ้โล่ง
เอาโอ้โหเอาเดอะบล็อกได้ครับ
โอ้ โห
อะไรวะเนี่ยตึงจัด <laughs>
ถึงชัด
ดังอยู่คือแบบเฮ้ยกำเบาะจิกเบาะโอ้โห
บาเจเจกเร่
ไม่ให้ครับ
บักกันนะ โดนจนไปหนึ่งที
แล้วลูกนี้ฮะ
แอร์หรือเปล่าครับส่งบอลมาแล้วลูกนี้2แต้มเอาไปเลยฮะ
เรีย
สำหรับโฮเดมเกมมิ่งฮะ
บร้อยเลยครับผมขึ้นนำ6-4ครับหลังจากแต้มตันๆกันมาสักพักหนึ่งครับ
โอ้โห quick pass ครับช็อตนี้
อุ้ย
เอาแล้วไงเก็บบอลได้ด้วยครับโดยเจครับ โอ้โห ส่งใกล้เกินไม่ขึ้นแอร์ครับ ขึ้นแอร์แล้วส่งมายิงเร็วลูกนี้ rebound ได้โดยเจแล้วก็พลิกมาหนึ่งจังหวะ ยังไงยิงสวนไปลูกนี้ติด stack หรือเปล่ามันลงนะสิเลยกลายเป็น
โอ้โห
8-4โฮเดมขึ้นนำขอ2แต้มเก็บไป100,000แต้มฮะเอานี้
โอ้โห่
ไม
ตกโอ้ยเอาแล้ว
และสี่ขึ้นมาแล้วฮะ
เป็น6-8ครับเกมรับต้องมาก่อนครับตอนนี้ละ4ครับเพราะว่ามันกำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะ
ระวังนะส่งบอลไกลนี่มีโอกาส ติด intercept นะเอาแล้วไง ยิงไปลูกนี้ติบินไม่ลงแต่เจเก็บบอลได้ฮะ
โอ้โห
ลุ้นไปเลยครับ ยิงไม่ลงพี่เก็บเองฮะแล้วไม่ขึ้นอะไรเลยเรียบร้อย10 แต้มแรกโฮเดมเกมมิ่งขอบคุณสำหรับแต้มทุกคนด้วยฮะ
เรียบร้อย โอ้โห
แม่
เรียบร้อยครับเหลืออีกโอ้โหบล็อกได้ด้วยครับจังหวะนี้ครับโอ้โห
แล้ว เป็น floater ครับช็อตนี้
หัวเด้มครับ ขึ้นนำ6คะแนนเลยทีเดียวครับตอนนี้แล้วเข้าสู่ช่วง50วินาทีสุดท้ายของเกมครับ
ใช่ครับแล้วควงมาแล้ว โดนไปหนึ่งที ยังไงฮะ ultimate หรือเปล่าครับสำหรับเจครับ กระดึบมาแล้วตบไม่โดนครับเรียบร้อยฮะ
แล้ว โอ้โห2คะแนนครับผม
ดังมาโดนตบต่อ8-14ครับช็อตนี้
โหลักละสิส่งมาครับแล้วโอ้โห
โอ้โหโดนเจย่างตบ
แต่ยังได้อยู่ครับแล้ว เซ็งละสิเรียบร้อยครับยิงได้อีก2คะแนนไปครับ โอ้ห้อง ว่าง4คะแนนครับ
เอาละฮะ ช็อตนี้ จะมีการพิงมาแล้ว ยังไงฮะโอ้จันไซไปหนึ่งที พลิกมาหนึ่งจังหวะแล้วควงมายิง ไม่ลงอัลติบินได้โดยอีคาคูบอยส์
โอ้โห
เอาแล้วฮะ
น่าจะไม่มีปัญหาครับสำหรับเกมแรกนี้ครับ โอ้โห
โอ้โห
แล้วเจครับเลือกเป็นมากิครับผม เฮ้ยอีคาคูครับ ถ้าเลือกอีกเนี่ย
คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถ้าเลือกอีกเนี่ย เต็มเซิร์ฟของแท้เลยนะผมบอกเลย
เซิร์ฟ
เฮ้ย ค่อยหายใจโล่งเลย
เขาหายใจหายคอหน่อย มันจะมาหลายรอบไม่ได้นะ
มาแล้วชนะด้วยไง
เออ
เฮ้ยไม่ได้ดูแข่งเหรอวะโปเขาเล่นกัน
โปรได้ไง
เออเออ
ไม่รู้เหรอวะ โอ้โหสวยจริงสนามนี้มูลค่า
เออ
4,000 บาท สวยจริง
สนามนี้มัน เหมือนสนามที่แบบเวลาเราไปเล่นตอนเย็นอะ
ใช่พี่
เออ
จำบอลมาโดยอีคาคูบอย
โอ้โห แล้ว
ขึ้นมาเอาก่อนเลยจะติด turnover นะแล้วเยลคู
อุ้ย
rebound ได้ จีพยายามโอ้โห
อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคูแรกครับผม
เอาแล้วไงฮะ แล้วสี่ เหมือนทีมจะผิดหรือเปล่าครับเหมือนทีมจะผิดนะ
โอเค
สลับทีมนิดนึงนะครับ ขึ้นมาเป็น 2-2 แล้วครับ
แล้วโอ้โห
มาฮะ
รู้สึกว่าคูแรกจะบินมาอย่างเดียวเลยครับ
ครับผมคู่แรกบินแต้มยังไม่เปลี่ยนนะฮะ แหมต้องไปจับอีกทีมหนึ่งหรือเปล่าครับ
แล้ว ฟูคุดะครับ
ใช่ฮะสลับครับ
ยอมละสี่ครับบอกอย่าให้เสียชื่อท็อปเซิร์ฟครับผม
สลับครับ ไปจับฟุกุดะก็ได้ฮะ
แล้วบินมารอบนี้ไม่ได้แล้วครับ เซ็งละสี่บอกไม่ให้แล้ว เอาแล้วครับ หมุนมาแล้วโดนบล็อกแต่โดดเก็บ
โดนตบแล้วเก็บได้นะ โดยเซงอาซีเก็บได้ฮะตบอีกทีฮะต้องยิงแล้วครับโดนอีกทีฮะ ไม่น่าไปชาร์จพลังให้เขาเลยฮะ
แล้วโอ้โห
ล้มโอ้โห
โอ้โห
เดินมาขึ้นเฉยๆนี่แหละ
มา เอาแล้วครับผมขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งสำหรับโฮเดมครับ
ใช่ฮะ
โอ้โหแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหยอมละสี่ครับ
ปลดล็อก6แต้มมาแล้วสำหรับยอมละสี่ครับ ปลดล็อกไปแล้วครับตอนนี้
แม่ ฟูคุดะของเขาแพรวๆเหลือเกินครับดูแล้วเพลินตาครับ
ระวังนะฮะ
แล้วโอ้โห
โอ้โหยังได้อยู่
แม่
ขึ้นเข่าอีสปอร์ต rebound ไม่ได้
อุ้ย
ฟุกุดะเก็บบอลเอาแล้วไงฮะสำหรับละสี่เกมมิ่งฮะ
โอ้โหสั้นไหมโอ้ยลงด้วยครับแล้วขึ้นแท่น 8 ก่อนครับ
ลง เดี๋ยวนะ นี่คือ 10% นะครับ 16% นะครับ
โอ้โห
ชูจอบครับเอาแต้มออกไป 50,000 ฮะ
อุ้ยเอาครับโอ้โห
เอานะครับ เอานะครับ
เอาแล้วครับสำหรับละสีเกมมิ่งแล้วลูกนี่โอ้ยังโดนบล็อกแต่ซากุเก็บได้ครับกลับมาที่รักละสีครั้งหนึ่งแล้ว
โอ้ โดนอีก
โดนบล็อกอีกโอ้โห
ไม่ปล่อยฮะเจบอกไม่ปล่อยฮะ
ไม่ให้เช่นเดียวกันครับกลับมาที่เจอีกครั้งหนึ่งครับ
ล้ม แล้ว8 เท่าครับลูกนี้ต้องการให้ได้ไม่งั้นนะ ยกขบวนครับพระป่าคว่ำฮะ
ฟูฟูจังได้ไปปกป้องไว้ไหมครับรอบนี้
<coughs> ไปครับแต่ว่าไปโหย
เอา
ตบได้ฮะ
เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้ 16% ครับเอาไปเลยฮะ
โอ้โห
แต้มช่องอีสปอร์ตครับ
โอ้โห แม่
เอาละครับ10 แต้มแล้วควงมาตบได้ครับโดย
โอ้โห ไม่ให้ครับ
ละสี่เอาเกิน มาแล้วครับ แขนซ้ายหรือเปล่า
แล้วใส่ไปลูกนี้
ลง
แล้วครับโอ้โหบอลเหมือนจะเด้งเลยแม่งหมุนกลับมา
เดี๋ยวนั้นละสี่จะตัดแต้มจริงๆเหรอครับ
ไม่เลยครับโอ้โหตบไปครับลูกนี้ไม่ให้แล้วครับ โอ้
โอเค
คิโยตะครับดังไป4ลูกครับตอนนี้
เอาแล้วไง เอาแล้วไง อันติเมต เชอริสเตรุโซยาซิยัตเนี่ย
เอ้ย แต่ยังได้อยู่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ลง โอ้โหยาคูถือบอลนะ
เอาครับเป็นโอกาสตีเสมอออกทางโฮเดมบ้างครับโอ้โหแล้วไม่ให้ครับกลับมาเป็นทางมากิแล้วบินอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห
เก็บบอลได้เลยรักละสี่ครับ
คิโยตะแอร์ไลน์ครับเครื่องตกไปบ่อย
แขนซ้ายแขนซ้าย
โอ้โหแขน
แขนซ้ายแขนซ้าย
รอเลยไหมแขนซ้ายเราต้องกระซิบนะเดี๋ยวเขาได้ยิน
แขนซ้ายปั๊บ
แบบซ้าย เบิร์
หลุด3คนครับโซยัสยัตก็เบรกไม่อยู่ครับ
โอ้โหขึ้นนำ4คะแนนครับเข้าสู่ช่วง50วินาทีสุดท้ายแล้ว เกือบบอลเกือบหลุดครับ โอ้ลุ้นครับลุ้นอุ้ย
โอ้ยโอเดวาไม่โดนด้วยแล้วตบได้ครับ
โอ้แต่บล็อกได้ครับ เหลือ3วิ
ลง
อ๋อยังได้อยู่ครับโอ้น่าเสียดายครับอัลติเมทไม่โดนครับสำหรับเยคามิของรักละสี่ครับผม
โอไบวะเตาซัน ยังไงฮะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟุกุดะแหม
ต้องเพลย์นี้
เฮ้ย
เฮ้ยโลก
โลกแล้วโอ้โห
ฝังเลยครับ
4 คะแนน
พี่หนุ่ม
เผื่อเพลงนี้ได้เร็วแล้ว steal
โอ้ไม่ว่าเตาสั้น
ปั๊บโอ้เอาแล้วครับ2 คะแนนครับกับ16 วินาที
รอนับ ครับเข้าขอบรอนับเลยฮะถ้าเข้าขอบฮะ
ถ้ายิงลงนี้จบเลยนะ
ส่งกันวนๆเลยครับ ไม่เล่นแล้วฮะ อย่างนี้ถือว่าไม่นับนะครับ โอ้โหแล้วแบ่งแต้ม